โอเคพี่จอร์จอยากเอากุ๊กไก่ให้คนด้านซ้ายหรือด้านขวาคะ
เขาเลือกแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาด้านนี้แล้วกัน
โอ้โห
ไปได้ เชิญเลยครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะได้ของรางวัลทุกท่านเลยทีเดียว
มาต่อ
มา ต่อค่ะชิ้นต่อไปเราจะแจกเป็นแผ่นรองเมาส์ P5 อันนี้ร่วมรายการด้วยนะ
P5 จาก Gview
10 บาทด้วยเมื่อเช้านี้หลายคนได้ไป
ผมขอแบบเป็นคู่ดีกว่า
ค่ะ
ใครที่มากันเป็นคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่เกย์คู่เพื่อนคู่แฟน
เดี๋ยวเอากี่คู่คะ
เอาสี่คู่
4 คู่นะว้าว
นี่มันคู่หรือมันแก๊งวะเนี่ย
มันมาเป็นกวนเลยอ่ะเราไม่มีที่อยู่อ่ะออกไม่ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ พี่จอนเลือกมาแล้วกัน4 คู่
ก็ได้ครับ
โอเค
โอเคเอาผมพูดออกมาข้างหน้า
ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อยู่กับคู่ของตัวเองเลยนะคะ
ไหน จับมือคู่ตัวเองขึ้นมา
โอ้โหมีแต่คู่ชายชายแล้วนะเลยพี่จอ มันหมายความว่าไงเดี๋ยวนี้
ไม่แน่เอาคำว่าคู่เกย์ขึ้นเลย
ตายละ ทุกคนอยู่เป็นคู่นะคะ กติกาในรอบนี้ก็คือ
เป่ายิงฉุบ
เราจะให้แต่ละคู่ที่มาด้วยกันเป่ายิงฉุบกันค่ะใครแพ้ ออกไป มาคู่แรกเลย
คู่แรกผมเริ่มด้านนี้แล้วกันเป่ายิงชุบ
เดี๋ยว
ไม่พร้อมจะฆ่ากันนะฮะเป่ายิงชุบ
เป่ายิงฉุบ
เรียบร้อยคนแพ้ออกครับเป่า
คนชนะอยู่ค่ะ
ยิงชุบ เป่าไหนคู่เราไหนคู่เรา
ไหนคะคู่ไหนคู่ไหน
เป่ายิงชุบ จะเป็นการกรองนะฮะอย่างรวดเร็ว
อีกหนึ่งคู่
ชุบ เห็นคู่เกย์ฆ่ากัน
คู่ไหนคู่ไหนคู่นี้
ชุบ ออกแพ้ออกครับ
ไปรอเพื่อนก่อนนะคะ
ฮึบฮึบฮึบ
ไปฉุบอะไรกับเขาด้วย
ฮึบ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 
สร้างความแบบว่ามึนงงใช่ไหม
ฮึบฮึบฮึบ เราจะรวดเร็วนะฮะรวดเร็ว
มาด้วยกันนะคะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ
ไม่ได้ไปด้วยกันแล้วล่ะ มาอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งฮึบฮึบโอเค
เรียบร้อย สแกนมาแล้วหนึ่งรอบ
โอเคทีนี้เราจะ กรองอีกหนึ่งที
จะเป็นคู่ต่างละ
ครับผม คู่ต่างใครชนะแพ้
ใครชนะตกรอบนะ
ใครชนะตกรอบนะคนแพ้อยู่ต่อนะ ฮึบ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 
เอาแล้วเว้ยแย่งกันแพ้ละ
ชนะ เชิญครับเก่งนัก
มาคู่นี้
ฮึบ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  ชนะแพ้ครับ
ชนะแล้วดีใจ ได้ไปแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ ชนะเชิญครับ ดันเกิดมาเก่งนะฮะ
ครับ ครับ อ่ะ
เขาจะตามไปไหนครับเนี่ย
อ่ะ อ่ะโอ้นานมากเชิญค่ะ
ชนะ เชิญครับ
อีกคู่หนึ่ง
ชนะเชิญครับ
รอบที่สองผ่านไป
ไอพวกเก่งนะฮะต้องอยู่ไม่ได้โลกใบนี้ เราเห็นผู้แพ้เป็น สูงส่งนะ
แล้วรอบนี้ล่ะพี่จอน
รอบนี้เปลี่ยนเกมดีกว่า เราจะเล่นเกมวัดดวงแต่ว่าผมจะเป็นคนถามเอง
ได้งั้นไอ้ปิดตานะ
โอเค
โอเค
ใน5คนนี้นะครับ
ค่ะ
มีคนใส่รองเท้าแตะ และคนใส่รองเท้าผ้าใบ ให้คนใส่รองเท้าผ้าใบอยู่หรือไปดี
ไอชอบคนใส่รองเท้าแตะมันชิลดีงั้นให้คนใส่รองเท้าผ้าใบ อยู่ค่ะแปลกไหม คนใส่รองเท้าผ้าใบอยู่ค่ะ
แม่ มันจบหักศอกอย่างนี้แหละ เหลือ2คนแล้ว เหลือ2 คน
เหลือสองคนเลยเหรอ
ใช่ เหลือ2คน ให้คนใส่เสื้อสีขาวอยู่หรือไป
คนใส่เสื้อสีขาวเหมือนเจ้านายเราต้องอยู่ค่ะ
เหมือนเจ้านาย
ต้องอยู่ค่ะ
โอเคกว่าจะได้ผู้โชคดี
มาแล้ว มา แผ่นรองเท้า P5
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
โอเคเหลือ
นี่ของรางวัลใหญ่